ตอนนี้เรา มาช่วยจานวาวครับ ดู ว้าว แหม ยอดเลย โซ่ตก อ๋อ
อย่างเย่อย่าง เลยแล้วอันนี้มันค้างเลยเนี่ย เลยเดือน
สระลูกนี้ก็ลึกนะ
ได้ไกลอยู่เราเนี่ยผม
จริงๆมันน่าจะมีปลาไหลเนาะบอมเนาะ
ราคามันเบิ่ง
ปัดไม่ติดเลยนะเนี่ย โอ้เป็นยังจังใดเป็นจังใด ฮะ เอาไปตัดดิ เอาเร่งเลย โอ้ยติดแล้วติดแล้ว เนี่ย ฝั่งนี้ก็สะ ฝั่งนี้ก็สะโอ้โห ยังไงนะเนี่ย เดี๋ยวเราได้ใส่เรียบร้อยแล้วแหละ โอ้ ลมหนาวเนี่ยโอ้ยนู่นน่าจะ บ่อนั่นน่ะน่าจะปลาไหลเลยเยอะ
ได้ได้
อย่างลูกพ่อ นี่รถมาลบเรือง่ายหมดเลย
ลูกไป ไม่เด็ด
เธอรอบนี้เลย
การเดินเลยการเดินว่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการอัดจานวีต่อ ให้จานวีนี่แน่ ตอนนี้จะรึงแต่ว่าอัดแท็กเจ๊ทน เยี่ยมสอบปลิ้น ขึ้นอีกนิดหน่อย เดี๋ยวดู โอ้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  โอ้ย เออพอดีแล้ว เป็นอันเสร็จพิธีครับ ก็ กลับบ้านได้ เรามาช่วยจานวาวใส่ โซ่ โอ้ ไม่ใช่ว่า ใส่ง่ายๆนะ โอ้โซ่บูทเราก็ โอ้หลวม เยอะแล้วล่ะ เปลี่ยนบูทเปลี่ยนไรใหม่นี่ก็ หมื่นกว่าบาท ครับก็ฝากกดติดตามนะครับ